อยู่ดีก็รู้สึกว่าเหมือนเจอคนขยับครับ ก็เลยคิดว่าเขาต้องอยู่ตรงนี้แน่นอน เขาปีนรถครับ เอ้ยเขาปีนรถได้ไง ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับทุกคน เอ๊เจอ
ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ ให้พี่ต้องปลื้ม
พบกับ SM สิบเก้า Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาซ่อนแอบกันนะครับ อันนี้อยู่กับทีมงานทุกคนเลยครับ เด็กๆครับ มีใครบ้างเออมีใครบ้างเออไงทุกคนโอเคตอนนี้เราอยู่เกือบครบทีมครับ ขาดแอฟริกไปคนหนึ่งครับ แต่เราซ่อนแอบภายในโกดังครับ ภายในโกดังเลยเดี๋ยวเราซ่อนแอบ เราจะให้เวลาในก
我来不能说，落个的个的下来带，我。
ารซ่อนสิบนาที แล้วก็ให้เวลาในการอยู่เนี่ย ใครอยู่ครบสามสิบนาทีคนนั้นชนะไปนะครับ แต่ถ้าหาเจอก่อนก็คือคนนั้นแพ้ โอเค เดี๋ยวเราให้ทุกคนไปซ่อนเลย ไป
จะไปแอบกันนะคะ ไปกันเลย คือเราจะไปแอบไหนกันดีคะ
โอเค ทีนี้เสียงดังอ่ะทุกคน มา
นะครับเราก็รอแกอยู่บนรถนะครับ
แล้วก็แอบข้างในนะคะอุ๊ย ระวังเสียงขวดเสียงขวด เรามาแอบข้างในนะคะ อืม
โอเคทุกคน
มันอาจจะมืดๆนิดนึงนะ
ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนกันนะ เสียวอ่ะ เสียวมากอ่ะ มีขี้แมวด้วยกันนะ
ระหว่างนี้ครับ เราก็ให้น้องๆไปซ่อนแอบครับ ไม่รู้ว่าน้องๆจะไปตรงไหน ไม่รู้ว่าเขาจะหาใครเจอหรือไม่ครับ ทุกคนคิดว่าเราจะเจอใครก่อนครับ อ่า เรามาเม้นกันนะครับ เม้นไว้ แต่เราจะให้น้องๆไปซ่อน ถึงเวลา ก็จะหาเลยนะครับ ตอนนี้สามสิบเก้าแล้ว รอดู ไปรอไปรอดูนะครับ ถึงเวลาในการหานะครับ เราจะเริ่มหากันเลยครับ เริ่ม
ร้อนมากๆเลยอะ เขาเดินผ่านเราไปแล้ว พี่มิตรเดินผ่านเราไปแล้ว
ไม่เห็นใครเลยครับตอนนี้ ทุกคนคิดว่า น้องๆหายไปไหนครับ คิดว่าน่าจะเจอหนึ่งคนครับตอนนี้ ผมผมคิดว่าผมเจอหนึ่งคนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปดูกัน ตามมา เขาอยู่นี่ครับเขาอยู่นี่
อืม
<laughs> เจอแล้วหนึ่งคน
มันอาจจะมืดๆนิดนึงนะ
เออ
เดี๋ยวเราขยับไปข้างหน้าดีกว่า
เดี๋ยวดูตรงนี้นะ ไม่มี
เราเลย
อยู่ดีก็รู้สึกว่าเหมือนเจอคนขยับครับ ก็เลยคิดว่าเขาต้องอยู่ตรงนี้แน่นอน เขาปีนรถครับเอ้ยเขาปีนรถได้ไง ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับทุกคน ปีนขึ้นไปดูก่อน เอ๊เจอใครหน้าไหนวะอยู่ไหนวะ อ๋อ เจอแล้วสองคนเจอแล้วสองคนอันนี้น้องจีนครับ เดี๋ยวหาอีกสองคนครับอีกสองคน อีกสองคนเท่านั้นอ้าว อยู่ดีๆก็เจอก็ไม่รู้โอ้โหนั่งอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่ตรงนี้ตั้งนานเดินไปตั้งนานไม่เห็นด้วย
ตอนนี้โทรศัพท์ที่ไหนไม่ได้เลยทุกคน
โอ้
โทรศัพท์โทรศัพท์เป็นอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน
เอ้ยเหลือคนเดียวเว้ย อยู่ดีก็เจอ เอ้ยหาปิ่นไม่เจออ่ะ ปิ่นซ่อนหน่อยนะ อ๋อเหมือนเจอใครก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้นอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เจอปิ่นได้ไงอ่ะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนนี่นี่ เจอ เจอปิ่นแล้วเว้ย ทีมหาเป็นคนชนะครับโอ้โห เดี๋ยวเราไปสรุปผลครับไปสรุปครับสรุปอ่าเจอคนแรกคนแรกคือใครคนแรกคือใครอ่าหนามครับหนามคนที่สองคนที่สองคนที่สองคือเจนเจน คนที่สาม อ๋อคนที่สี่คนที่สี่เอ๊ แสดงว่าผมชนะครับโอเคเดี๋ยวถ้าใครชอบก็กดไลค์กด subscribe เดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมครับผมเป็นคนแอบแล้วน้องๆก็เป็นคนหาโอเคครับบ๊ายบาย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  เรา เราส่งคำใบ้ให้น้องแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าน้องจะหาเราเจอหรือเปล่า
ทุกคนพี่มินให้คำใบ้มา
อันนี้คือคำใบ้
คำใบ้นี้คือ
เราก็ให้ดูคำใบ้กันเลยนะคะ
คือ
นี่ทำไมไม่
Two hours later.
เจอ ให้พี่ต้องเพ้อรักเธอ